บางคนอาจจะมองว่าลุงช่างป้าสวนผักนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง นะจากการเสียชีวิตของ หลาน นะ นี่ลุงช่างต้องบอกว่าลุงช่างไม่เคยเยินยอสารหรือเยินยอหรือสรรเสริญตัวเองนะครับว่า เป็นคนมีบารมี นะ ไป สามารถที่จะไปทำบุญเอาหน้าหรือจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบ นะ ความดีมันไม่ได้มากันง่ายๆนะครับการทำคุณงามความดีไม่ได้มากันง่ายๆสำหรับคนที่มีความคิดนะครับ ที่คิดว่านะลุงช่างป้าสวนผักเป็นคนขี้ขลาดตาขาว นะเป็นคนที่ไม่กล้าสู้ เป็นคนที่ไม่กล้าดุด่าว่าคนนั้นคนนี้ นะ คนที่ด่าเอาโคตรพ่อโคตรแม่มาล้อเลียนนะหรือว่าเอา ลูก นะครับของลุงช่างป้าสวนผักมาบูลลี่ต่างๆนะพยายามที่จะ พูดทุกวิถีทางนะให้ลุงช่างออกมาตอบโต้หรือออกมา แสดงความโมโห นะออกมาแสดงพฤติกรรมอันยอดแย่นะ เคยบอกเคยพูดว่าลุงช่างเนี่ย นะ คดีใหญ่นะครับ ตายเพราะปากตัวเอง นะตายเพราะปากตัวเอง นะครับ ลุงช่างยอมรับนะครับการกระทำของลุงช่างที่ผ่านมานะตั้งแต่คดีไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นคดีใหญ่คดีเล็กคดีอะไรแล้วแต่นะครับ คนตรงมักจะพูดตรงเสมอนะครับ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ไม่เคยอ้อมค้อม นะ ไม่เคยตลบตะแลงตอแหลนะครับให้ตัวเองมีชื่อเสียงนะ ไม่เคยพูดเอาดีเข้าตัว นะบอกเลยว่าคนอย่างลุงช่างนะครับไม่ต้องการนะครับการที่จะสร้างภาพให้ตัวเองดูดีดูเด่นนะครับ นะ ทำให้ตัวเองเด่นในตัวเองดัง นะเพื่อที่จะแลกด้วยชื่อเสียง ไม่มีวันครับคนอย่างลุงช่างไม่เคยคิดนะครับไม่มีความคิดตรงนั้นนะครับที่อยากจะมีชื่อเสียงด้วยการทำบุญเอาหน้า ไม่มีครับ นะใครที่มีความคิดแบบนั้นนะครับมาทำบุญแข่งกันครับมาทำบุญแข่งกันนะคนละเล็กคนละร้อยนะทำแข่งกันเลยนะครับว่าใครจะ สามารถยืนหยัดในคุณงามความดีได้ดีกว่ากันนะ ต้องบอกเลยว่านะ ลุงช่างอยู่ได้ทุกวันนี้นะเพราะกำลังใจ นะของครอบครัวเป็นหลัก กำลังใจจากป้าสวนผักจากลูกชายทั้งสองจากครอบครัวอันเป็นที่รัก นะ ญาติมิตรสหายที่คอยให้กำลังใจแม่แม่ FC ที่คอยให้กำลังใจ ส่วนใครนะครับที่หลงประเด็น นะครับ FC ท่านใดผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่หลงประเด็น ว่าที่มาติดตามชีวิตมาให้กำลังใจลุงช่างป้าสวนผัก ท่านต้องทำตัวอย่างไร นะอันนี้ลุงช่างไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นะ FC ท่านไหนจะไปอยู่กับช่อง YouTube ช่องไหน ลุงช่างไม่เคยนะครับที่จะไปหยุดยั้งหรือจะเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับ มันไม่มีคำว่า คงที่หรือยืนหยัด นะหรือยั่งยืนเสมอไป นะลุงช่างอยู่ได้ทุกวันนี้ทำไมถึงไม่ค่อยออกไป ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร รู้ครับรู้จิตใจตัวเองว่าต้องโดนอะไรบ้าง โดนอะไรมาบ้าง นะควรทำตัวยังไงนะ ควรทำสันดานยังไง นะ ให้คนรู้จักว่าเราเนี่ย โดนกระทำมาเยอะ นะ อาจจะไม่ใช่การกระทำของลุงช่างเองนะ แต่ คนที่เขามีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็น ผู้ทรงอิทธิพล นะทางความคิด นะหรือในโลกโซเชียลก็แล้วแต่นะ ลุงช่างไม่เคยต้องการที่อยากจะ มาเด่นมาดัง นะ จนรู้สึกว่าคนอื่นดูแย่ดู drop ลงไปนะไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับความคิดของลุงช่าง นะ ครูพรสายเขียวสวัสดีครับ เหนื่อยนะ มันต้องเหนื่อยนะต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยเยอะนะ เหนื่อยกับไอ้พวกที่ทำมาหาแดกนะทำมาหากิน นะกับนะประเด็นดราม่าต่างๆนะ คือเรื่องของเรื่องนะครับเรื่องของเรื่องบอกเลยนะครับถ้าจะบอกว่าลุงช่างป้าสวนผักเป็นคนตาขาวไหม ที่ขาดตาขาว แล้วแต่ครับอยากมองไงแล้วแต่ครับ นะ อยากจะมองว่าขี้ขลาดตาขาวไม่เคยไปตอบโต้ปล่อยให้คนอื่นเขาด่าคนพ่อคนแม่ด่าลูกด่าเต้า เชิญตามสบายครับอยากด่าอะไรด่าเลยครับตามสบายเอาเลยครับเอาที่เธอสบายใจ นะ การที่ ออกมานั่งทำคลิปนะ ค่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ยออกมานั่งทำคลิปนะทำให้ตัวเองน่าสงสารไม่อยากจะมาตอบโต้ นะ ยังเคารพเขาทั้งสองคนนะผมจะไม่ตอบโต้ผมอย่างนั้นนี่นะขอบคุณบูมน้อยที่ออกมาพูดให้แทนพี่ นะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับบริบทของลุงช่างป้าสวนผัก กับค่อยบอกเจ้าแล้วกับบูมน้อยมันคนละเรื่องกันครับ วันนี้บูมน้อยด่าป้าสวนผักทั้งวันเลย นะลุงช่างก็ฟังนะครับฟัง ด้วยจิตใจอันเป็นกลางนะไม่อยากจะไปตอบโต้หรอกเมื่อก่อนบูมน้อยด่าลุงป้านะครับ ด่าลุงออกชื่อเสียงนามสกุลลุงช่างไม่เคยไปฟ้องร้องนะ ขอบคุณครับอาจารย์ธีรชัดสวัสดีครับ นะ ลุงช่างนะจะบอกเลยว่าบูมน้อยเคยด่าลุงช่าง ถ้า FC จำได้นะครับ เมื่อก่อนบูมน้อยมากับใครมากับบ่าวเบียร์นครธาตุพนม นะบ่าวเบียร์เป็นคนที่ ให้บูมน้อยนะได้รู้จักบ้านกกอก กับแม่แหม่ม เป็นไงครับ FC จำได้ไหมว่าบูมน้อยเคยด่าลุงช่างอยากขนาดไหนนะด่าออกชื่อนามสกุลจริงเลย นะ ถามว่าลุงช่างเคยไปฟ้องไหม เคยคิดที่จะการไป ฟ้องบูมน้อยไหมไม่เคยครับ นะเพราะลุงช่างไม่จำเป็นจะต้องไป มีเรื่องมีราวกับใครนะครับเพราะลุงช่างไม่ใช่คนอยากจะมีเรื่องอยากมีปัญหาอะไรกับใคร นะมาวันนี้ พยายามออกมาแสดงกล้ามดากนะว่า ทำไมอ่ะ นะอย่างบูมน้อยเนี่ยด่าคนไปทั่วนะบอกเลยว่าบูมน้อยเองเก่งจริงเองอย่าเก่งแต่ปากนะ เองอย่าเก่งแต่ปากนะ ทุกวันนี้ที่ลุงไม่อยากจะไปตอบโต้อะไรบูมน้อยทุกวันนี้มาทำอะไร ทำไปฟ้องลงฟ้องร้องร้องเรียนคนนั้นคนนี้ที่บ้านกกอกเป็นไง แล้วทำไมร้องเรียนอยู่คนเดียวถามหน่อยว่าทำไมต้องร้องเรียนอยู่คนเดียว ทำไมไม่ร้องเรียนทั้งหมู่บ้านเลยถ้าเก่งจริงไปร้องเรียนให้หมดเลยทั้งหมู่บ้านเลยนะ เขตตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงน่ะมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน นะเป็นเทือกเขาภูพานน้อยเทือกเขาภูพานใหญ่ ติดกับ อำเภออะไรใครก็รู้ นะ ใครก็รู้ อยู่ในไลฟ์ลุงมาเขียนผ้ากับป้าเร็ว <coughs> นะ ต้องบอกเลยว่านะ ลุงช่างไม่จำเป็นจะต้องไปตอบโต้บูมน้อยนะเพราะว่าลุงช่างเห็นว่า บูมน้อยเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารคนหนึ่งนะต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว นะถ้าเกิดว่า ต้องไปเสียค่าหมิ่นประมาทใช่การหมิ่นประมาทมันไม่ได้เสียอะไรมากมายครับอย่างมากก็ไกล่เกลี่ยครับ นะ จะมีหลักฐาน ชัดเจนขนาดไหนว่าดุด่าสารพัดก็จริงนะบ้านไอ้ข้าวตะกงตะกอนก็ไกล่เกลี่ยครับ นะไกล่เกลี่ยกันได้ไม่เยอะหรอกนะครับศาลมีเมตตาศาลรู้ว่าการหมิ่นประมาทมันไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ นะแต่มันเสียเวลาครับ มันเสียเวลาทำมาหากินนะ วันนี้บูมน้อยมาด่าป้าสวนผักนะเทสาบเทเสีย ด่าได้ด่าไปครับถ้าไม่เหนื่อยก็ด่าไปนะลุงช่างไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ วันนี้อยากจะมาทำความเข้าใจว่า วันนี้บูมน้อยอยากด่าลุงช่างด่าได้เลยครับนะอยากปกป้องนาทีปกป้องเลยครับใครอยากจะไปอยู่กับนาทีไปเลยครับไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะลุงช่าง นะครับต้องทำให้ตัวเองนะครับยืนอยู่ใน สังคมนี้ให้ได้การที่ลุงช่างจะต้องเผชิญกับเรื่องราวที่ ตัวเองไม่ได้กระทำนะทำไมลุงช่างจะต้องเอาตัวลงไปแลกด้วยกับบุคคลที่มาทำคอนเทนต์มาทำมาหากิน นะ อย่าไปคิดเลยครับว่าบูมน้อยจะมาทำดีต่อลุงต่อป้าสงสาร น้องเมียเหรอคุณสวิตาน้องเมียคนไหนครับนะน้องเมียลุงช่างมีอยู่3คนนะครับ4กับผู้ชายนะครับคือน้าไหลนะ จะเป็นใครก็แล้วแต่นะ คุณสวิตาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะบอกว่า ลุงช่างสงสารน้องเมียเหรอสงสารน้องเมียคนไหนครับ คนที่เป็นคู่กรณีกับลุงช่างนะ เรากำลังพิสูจน์ตัวเองนะครับในกระบวนการชั้นศาล นะแล้วทำไมลุงช่างจะต้องไปสงสารน้องเมียคนไหนล่ะครับ มันไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปสงสารใครครับ ทุกคนต่างมีความ นะทุกคนต่างมีความสามารถนะที่จะ ดูแลครอบครัว ปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ถ้าคนหวังดีจะไม่ทำนิสัยที่แย่ๆค่ะใช่ครับนะปากก็บอกนะอย่างนาทีเนี่ยบอกว่า ผมทำเพื่อปกป้องเขาทั้งสองคนอ่ะผมผิดด้วยหรือทำไมผมต้องโดนอยู่คนเดียว ก็นิสัยเสียอยู่คนเดียวบอกว่าให้เลิกทำได้แล้วตั้งแต่ยัง ที่อยู่วังปู่ด้วยซ้ำไปนะเมื่อก่อนมาอยู่มากินมานอนใช่ไม่เคยลืมบุญคุณปากก็บอกว่าไม่เคยลืมบุญคุณ นะบอกเลยว่าปากน่ะพูดอยู่งั้นน่ะพูดเอาดีเข้าตัวน่ะ นะ ก็ยังดีนะที่ออกมายอมรับว่าการทำ YouTube นะเป็นการทำมาหากิน ทุกคนที่มาทำ YouTube ต้องการรายได้ทั้งนั้น แต่ไอรายได้ที่ได้มาจากการเบียดเบียน คนอื่นน่ะ นะ พี่นาทีทำคลิปออกมาว่า เคยไปติดตาม อีดำบ้างไหมเคยไปติดตามดูอีดำไหม มันด่าลูกพี่นาทีด่าเมียพี่นาทีด่าครอบครัวพี่นาที ผมถามหน่อย ทำไมผมจะไม่รู้ แล้วใครล่ะไปตอบโต้เขาอยู่ทุกวันใครล่ะไปด่าเขาอยู่ทุกวันก็ไปด่าไปว่าไปทำคอนเทนต์โต้ไปโต้กันมาอยู่ทุกวัน นะ แล้วจะไม่ให้เขาไปด่าได้ยังไง ขนาดลุงช่างไม่ไปตอบโต้เขายังด่าลูกเมียลุงช่างด่าโคตรพ่อโคตรแม่ลุงช่างอยู่ทุกวัน ถูกไหม จะมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ FC ท่านใดอยากไปอยู่กับนาทีค่อยบอกจะแล้วเชิญครับลุงช่างไม่ได้ว่าอะไรครับ นะเป็นการตัดสินใจของ FC นะครับที่อยากจะไปอยู่กับคนพันนั้น นะ เมื่อก่อนเป็นยังไงครับเมื่อก่อนเป็นยังไงเมื่อก่อนมาอยู่โอ้ยรักลุงป้าเอ็นดูลุงป้าปกป้องมันไม่ใช่เป็นการปกป้องครับการที่ปกป้องลุงช่างป้าสวนผัก ไม่จำเป็นจะต้องมาทำคอนเทนต์ด่ากันไปด่ากันมาครับ อยู่ซื่อๆคือแขวในปากนี่ นะ จะบอกให้ว่าพี่นาทีนะ มีรถ ปาเจโร่สปอร์ต1คันนะมีรถเอาผาด4 ล้าน 5 ล้านขับ ไปอดอยากปากแห้งมาจากไหนนะไปอดอยากปากแห้งมาจากต้องมาทำคอนเทนต์ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ย นะ ลุงช่างรู้ว่าพี่นาทีเอาเงินไปทำอะไร แต่ไม่เคยออกมาพูดเพราะให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะบอกเลยว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน วันนี้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการมาลำเลิกบุญคุณอะไรพี่นาทีเอาเงินที่ได้จากการทำ YouTube ไปทำอะไร นะ มีการโพสต์มีการนู่นนี่นั่นรู้แต่ไม่พูดเพราะไม่ใช่สันดานไม่ใช่นิสัยของลุงช่างที่จะต้องออกมา พูดกับคนที่อยู่เคียงข้าง นะ แล้วจะมาบอกว่าทำไมอะไรนักหนากับผมทำไมต้องอะไรอะไรที่มาลงที่ผม มันไม่เกี่ยวก็เรานิสัยเสียอยู่คนเดียว นะ คนอื่นเขาอยู่ไหนก็มั่งก็ไม่รู้นะเขาไปทำมาหากินอย่างอื่นหมดแล้ว นะอันนี้ยังวนมาอยู่เดียว นะตอนอยู่ด้วยกันพูดยังไง โอเคครับโอเคครับโอเคครับผมไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้วครับ ไม่พูดแล้วครับ วันสองวันได้ไม่เกิน 2-3 วันครับเอาอีกแล้ว นะมันทำให้เรารู้สึกเบื่อ ทำให้ลุงช่างรู้สึกเบื่อทำไมเรา ในเมื่อนับถือเราในเมื่อให้เกียรติเรา แล้วเวลาเราบอกทำไมไม่หยุดไม่ทำตามที่เราบอกว่าพอได้แล้วหยุดได้แล้วพอได้แล้ว นะ วันนี้มาขอโทษนะกลับมาขอโทษ ว่าจะไม่ทำอีกแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วผมจะไปทำแพที่เมืองกาญนะผมจะไป ทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับเพื่อนผม นะผมจะไม่ยุ่งแล้วผมจะไม่ตอบโต้ผมจะไม่ดราม่าไม่ทำคอนเทนต์อีดำอีเดิม เป็นไงครับ ไม่นานครับมาขอโทษลุงช่างบอกไงก่อนออกไป สะกดคำว่าอยู่มอมอแม่แม่เป็นไหมเป็นครับเป็นครับเป็นครับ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  นะครับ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 เป็นไงครับเหมือนเดิมครับ เหมือนคนน่ะไม่รู้ไปเก็บกดอะไรมานะ ไม่รู้ไปเกลียดจงเกลียดจงชังอะไรกันนักกันหนานะกับเขาอะนะ ได้ครับนะอยากดูไลฟ์ก็ได้อยากดูไลฟ์ลุงช่างก็ได้นะไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้แค่อยากมาพูดว่า มันก็ดีเหมือนกันเราจะได้พูดให้มันจบๆไป นะ จบที่เราเบาที่สุดมันใช่หรือจบที่เราเบาที่สุด นะ